คุณผู้ชมคะ ถ้ายังจำกันได้ตอนนั้นจีนเนี่ยก็ประกาศเรื่องของ ZERO COVID นะนานอยู่พอสมควรหลายปีค่ะ มีการล็อกดาวน์ยาวนานนะคะ กว่าจะถอนมาในรอบนี้ก็ต้องยอมรับว่าเป็นครั้งแรกๆแล้วค่ะ ที่คนจีนได้เดินทางไปไหนมาไหนได้อย่างอิสระมากขึ้นนะคะ การเดินทางเข้าออกประเทศวันที่ 8 มกราคมนี้เนี่ยก็เลยทำให้ไทยกลายเป็นหมุดหมายสำคัญเลยที่จีนเนี่ยจะต้องเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทย จากการสำรวจดูตอนนี้ก็มีการจองที่พัก การจองที่สถานท่องเที่ยวต่างๆ เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะ ต้องยอมรับแบบนี้ค่ะว่า 3 ปีมานี้ชาวจีนอยู่กับมาตรการล็อกดาวน์นี่จึงเป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้ออกเดินทางอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยเฉพาะปลายเดือนมกราคมนี้ซึ่งเป็นช่วงเทศกาลตรุษจีนด้วยค่ะพบว่าจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวชาวจีนจากคำค้นหาในเว็บไซต์ท่องเที่ยวของจีนที่ชาวจีนนิยมใช้กันมีหลายเว็บไซต์พอสมควรนะคะหนีไม่พ้นประเทศไทยญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ค่ะมีข้อมูลจากสำนักข่าวรอยเตอร์นะคะพบด้วยว่าจำนวนผู้ติดเชื้อสะสมในจีน 20 วันก่อนเปิดประเทศ 8 มกราคม 2566 เนี่ยอยู่ที่ 250 ล้านคน จำนวนผู้ติดเชื้อรายวันอยู่ที่ 1 ล้านคน และจำนวนผู้เสียชีวิตรายวันอยู่ที่ 5,000 คนนะคะ ตัวเลขที่ติดเชื้อสูงขนาดนี้ก็ทำให้หลายฝ่ายกังวล เพราะว่าไทยเป็นหนึ่งในจุดมุ่งหมายปลายทางนะคะ ทำให้เวลานี้มี 11 เมือง ของจีนเลยค่ะที่ตั้งเป้าหมายว่าจะบินตรงมาถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิของไทย และถ้าย้อนดูสถิติการท่องเที่ยวประเทศไทยททท.จะพบเลยนะคะว่าปี 2562 ไทยมีนักท่องเที่ยวจีน 11 ล้านคน ปี 2565 หลังโควิด -19 กลายเป็นโรคประจำถิ่น ไทยกลับมีนักท่องเที่ยวจีนนะคะเหลืออยู่ที่ 200,000 กว่าคนค่ะ และพอมาในปี 2566 หลังจากที่จีนเปิดประเทศททท.ก็ตั้งเป้าเลยว่าไทยจะมีนักท่องเที่ยวจีน 5 ล้านคน โดยน่าจะพีคสุดเนี่ยช่วงมีนาคมถึงเมษายนนี้นะคะ ปฏิเสธไม่ได้แล้วค่ะว่าก่อนการระบาดโควิด -19 เศรษฐกิจไทยพึ่งพาการท่องเที่ยวถึง 21% ต่อ GDP และกลุ่มนักท่องเที่ยวอันดับหนึ่งก็มาจากจีนค่ะจนมาถึงเวลานี้ถ้าหากต้องการฟื้นเศรษฐกิจหลายฝ่ายก็เห็นตรงกันนะคะว่าเราไม่สามารถที่จะปฏิเสธนักท่องเที่ยวจีนได้แต่สิ่งสำคัญคือการเดินหน้าควบคู่กับมาตรการการควบคุมโรคก็ต้องตั้งคำถามกันต่อว่ามีประสิทธิภาพเพียงพอหรือไม่ด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะและถ้าไปดูในต่างประเทศต้องยอมรับแบบนี้นะคะว่าหลายประเทศเขาทยอยออกมาตรการเพื่อรองรับการเปิดประเทศของจีนแล้วด้วยนะคะโดยเพิ่มความเข้มข้นที่ค่อนข้างแตกต่างกันออกไปตัวอย่างเช่นในญี่ปุ่นเองตอนนี้ก็สั่งกักตัวผู้ที่เดินทางมาจากจีนแม้จะไม่ติดเชื้อนะคะแต่ก็กักตัวเป็นเวลา 5 วันค่ะ ญี่ปุ่นกำหนดให้ผู้ที่มาจากประเทศจีนนะคะตรวจเชื้อโควิด -19 ปลายทางที่ญี่ปุ่นด้วยค่ะแม้จะมีผลลบไม่ติดเชื้อแต่ก็ยังต้องกักตัว 5 วันและถ้าหากพบผลบวกหรือติดเชื้อก็ต้องกักตัว 7 วันพร้อมทั้งจำกัดเที่ยวบินจากจีนไว้เพียงแค่ 4 สนามบิน ก็คือนาริตะ ฮาเนดะ คันไซ และชูบุนะคะส่วนอินเดียค่ะเป็นอีกประเทศหนึ่งที่มีการออกมาตรการควบคุมโรคเมื่อวันที่ 24 ธันวาคม 2565 ให้ตรวจโควิด -19 ผู้ที่มาจากจีน ญี่ปุ่น เกาหลี ฮ่องกง และไทย พร้อมกับกักตัวผู้ติดเชื้อด้วยนะคะส่วนสหรัฐอเมริกาค่ะก็กลับมากำหนดให้ต้องตรวจเชื้อโควิด -19 ผู้ที่เดินทางทุกคนที่มาจากจีนรวมถึงฮ่องกงมาเก๊าก่อนที่จะเดินทางเข้าประเทศหลังจากก่อนหน้านี้อิตาลี มาเลเซีย ไต้หวันก็ประกาศใช้มาตรการคล้ายๆกันกับนักเดินทางที่มาจากจีนด้วยเหมือนกันนะคะ